วันนี้วันสิ้นเดือน ขอให้สิ้นความทุกข์ สิ้นความเจ็บ สิ้นความจน นับจากนี้ไป ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ เงินทองไหลเข้าบัญชี มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาสู่ชีวิต ให้สมความปรารถนาในสิ่งที่ดีงาม จงทุกประการเทอญ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง ขอให้กิจการงานสำเร็จ สิทธิการิยะ ตถาคโต ขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จ สิทธิเตโช ชโยนิจจัง ขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืน สิทธิลาโภ นิรันตรัง ขอให้มีโชค มีลาภตลอดกาลนาน สัพพสิทธิ ภวันตุเต ขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้ จงมีแก่ทุกท่าน เทอญ